เอาเห็ดหูหนูไว้ข้างบนนะ
เห็ดหูหนูไว้ข้างบน
ใช่ค่ะ เรียงก่อน
เนี่ยอันนี้ นี่คือเว้นรูไว้
ไม่ดีเลย
ห้าปากห้าปากใครที่ปากดีๆอ่ะ
ที่มันมีรูเว้นรูไว้
ห้าปากเลย
เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูจะอมน้ำ
โอเคแล้วนะ
อร่อย
โอเคแค่ความเห็นโอเค
พี่เขาบอกเค็มอีกนิดนึงพี่เขาบอกเค็มอ้าว
ใช่ไหมฮะแล้วก็บีบน้ำ ให้ทางนั้นบีบใช่ไหมฮะครู
มาเลยครับผู้ชายบีบครับ เดี๋ยว
ยกกำลังเข้ามาดีกว่าขอบคุณนะครับ
เอาไหนให้ใครล้างมือ
จากงูๆตอนบ่าย
ขอบคุณครับพี่ โอเค เอาเนาะ
ล้างด้วย
อันนี้บีบเค้นเอาน้ำใช่ไหมฮะครู
บีบน้ำค่ะบีบน้ำแล้วก็
บีบให้เละเลยป่ะฮะหรือบีบ ให้แห้งเฉยๆ
อ๋อหลายคน
บีบเอาน้ำออกใช่ไหมบีบเอาน้ำออก
ตอนบีบอย่าพูดนะตอนบีบอย่าพูดล้างมือมา ช่วยกัน
นี่ผมถามวิชาการครับ
อ๋อเหรอคะ
แยกไม่ออกจริง
นี่อะไรบ้าง
เดี๋ยวนี้ผู้ชายมันแยกยาก
ยากจริงนะยากแยก
นี่คือตัวอย่างเป็นผู้ชายแยกยาก
ผมเกลียดเชื้อแล้วครู
อันนี้สำคัญนะคะห้ามใช้น้ำก๊อกนะอันนี้ต้องเป็นน้ำที่สุกนะคะแล้วก็ราดลงไปตีให้แตก
ต้องเลือกผู้หญิงมาจันด้วยป่ะ
ถ้าเราไม่บี้ให้แตกแล้วเดี๋ยวพอเราขยำไปกับแหนมอ่ะยิ่งบี้ยิ่งเป็นก้อนและเวลาการห่อจะมีปัญหามันจะมีก้อน
ต้องให้ร่วนใช่ไหมฮะ
ให้
มันแตกเม็ดไปเลย
ตัวเองช่วยกันบีบเห็ดบีบนวด
บีบอีกหลายๆรอบใช่ไหม
หลายๆรอบบีบแน่นๆนะคะ
น้ำต้มสุกน้ำธรรมดาไม่ได้ ให้มันแตกออกจากกันเพราะเดี๋ยวเวลาเป็นแหนมมันเป็นก้อน อาจารย์บีบน้ำออกเพราะ
ขอเกลือหน่อยครับ
อันนี้บีบไม่ได้ค่ะอันนี้บีบไม่ออก
เละอ๋อบีบเอาเพราะมันเนื้อมันเป็น
ต้องแยก อันนี้ดมอมน้ำที่แบบนี้
เกลือไม่เติม
ไม่ลง
ช้อนหนึ่ง
อันนี้
ลงไปกอง
ได้แล้ว
อันนี้กระเทียม
ต้องบีบครับ
ได้เลย
ชอบเค็มอะไรเค็ม
นี่เจม
เลยนะครู
เจม บีบตรงนี้
เดี๋ยวใส่เลยค่ะ
ข้าวเหนียว
ใช่ต้องบีบหลายรอบ
มือหน่อยไหม ทีละนิ้วมา
ครับผม กระเทียมโขลก
มันช่วยกันเราต้องช่วยกันเมื่อกี้นี้น้ำหมดแก้วไหมไม่หมดค่ะเอาแค่พอ
อะไรนะ เอาให้มันแตกนะฮะ
พนักงานเดินเอกสาร
ถุงพลาสติกไปไหนละ
อยู่นี่จ้ะพลาสติก อ่ะเดินมา พลาสติกเดินมา
โอ้ย ธิดาเทพจริงเลยนึกอะไรได้หมดทุกอย่างเลย
สุดยอดอ่ะ
ส่งเข้ามาส่งเข้ามา
อย่าลืมนะงวดนี้3ตัว
กูอยากได้อะไรกูนิมิตเลยครับ
เราจะไม่บอกใคร ใครมีวิชาห้ามแกล้งกัน
จะได้รักกันนานๆ
เราไม่โดนเลยไม่โดน
ครั้งเดียวเองไม่ได้ทำ
เราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรม
เราโดนน้อยๆในมือเราจะนุ่มพี่ถ้าเราโดนบ่อยๆ
แน่นสุดแน่น
เหมือนซุปหน่อไม้อย่างนี้ก็ทำซุปหน่อไม้เห็ดได้นะ
ซุปเห็ด
ก็จะเรียกซุปหน่อไม้เห็ดทำไมล่ะซุปเห็ดก็ซุปเห็ดสิคะ
ใช่ไง รสชาติมันจะได้เป็นซุปหน่อไม้ไงใช้เห็ดแทน
ใส่หมดเลย
ไปย่างแล้วก็ลาบ
อยากเข้าเลย
แล้ว
ย่างก่อนแล้วลาบ
จะได้เหมือนกัน
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ดูจากสารรูปเห็ดแล้วเนี่ยน่าจะทำได้
รอบสุดท้าย
กันให้มากที่สุด
โอเคเลยโหสุดยอดอ่ะ
กระเทียมกัดมือ
ไม่เป็นไรมือได้นุ่ม รักษาความ
วนกันอยู่
หนังเหลืองมันจะได้เปื่อย
กำลังดีเลยพี่
ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลพวกเราจะได้กินขี้มือพี่ปู
ก็เนี่ยพอบอกว่ากัดปุ๊บล้างมือทันทีเลย
ตั้งแต่
เฮ้ยพี่ใหม่
ตั้งแต่
พี่ใหม่กินตั้งแต่เช้าหรอ
อ่ะจริงเหรอ
เขาตลอดแป้งทอดอ่ะขี้มือพี่ปู
ก็ใช้มือนะรู้ไหม ถามว่าถ้าไม่มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้ไหมได้แต่ว่าข้าวเจ้ามัน
แตก
ยางมันเหมือนเละ
เป็นน้ำใช่ไหม
หลายวันไหมคะเวลาที่เราทำ
3 วันเป็นพอเป็นแล้ว
รูดออกที่รูดกระเป๋า
3 วันเป็น4 วันตาย
เอามือบี้อะค่ะบี้เป็นวงกลม
สุดยอดอ่ะ อ๋อเค้นให้น้ำมันออก
ไม่ใช่ค่ะจะเคลียร์แบบจะมี
อ๋อเป็นใหญ่
ก้อนไหม
อ๋อเค้นให้มันแตกๆเนี่ย
จะกลายว่าเป็น
บดเงี้ยฟ้า
แหนมข้าว
เบื้องหลัง
ดูไว้นะดูไว้นะทุกคน ถ้า นี่เราต้องการประหยัดต้นทุนใช่ไหมจะทำให้แหนมไม่เป็นแหนม
ข้าวเหนียวห้ามเยอะ
ไม่ข้าวเหนียวเยอะได้แต่แบบเยอะไปไม่ดีแต่ถ้าน้อยไปมันไม่ดี
น้อยไป
อย่างกระเทียมอะไรเงี้ยมันต้องตามสูตรแล้ว
ปกติเขาขายห่อเท่าไหร่คะ
นี่แล้วแต่ตลาดนะคะส่วนใหญ่ก็จะ
ไปซื้อกินแต่100ประมาณ30 เม็ด
ดูต้นทุนดิต้นทุน
ไหน ลูกไม่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยลูก
ใหญ่ก็ประมาณ10 บาท4 อัน 50 บาท
ลูกกับตุ้มเนี่ย
ตุ้มเดียวอ่ะตุ้มเหมือนตุ้มจริงๆอันนี้ใหญ่ไปน้องเอ้ย
พริกฝังตรงกลาง
เนื่องจากเห็ดมันมีน้ำมากกว่าปกติไม่เหมือนแหนมเนื้อสัตว์ทั่วไปนะคะพยายามไล่เข้ามุมให้มากที่สุดถ้าเราเหลือพื้นที่ไว้น้ำมันจะมาขังทันทีเลยเพราะว่าพอเป็นแล้วน้ำมันจะออก ถ้าเหลือพื้นที่อย่างเงี้ยน้ำจะเต็มเลยพอมีน้ำมันจะทำให้เป็นเชื้อรา นะคะพยายามไล่มุมจับมุมไว้เลยมุมนึง นะคะ แล้วก็ดันลงไป เนี่ยค่ะพยายามไล่ เนี่ยนะคะ
ถ้าอยู่ในสามเหลี่ยม
ให้อยู่ในสามเหลี่ยม
ต้องหากรรไกรอีกใช่ไหมเนี่ย
ช่องว่าง
แล้วก็พลิกใส่ พยายามอย่าให้มีช่องว่างพยายามนะคะ ไม่ใช่บี้จนถุงเก่าเหมือน
พลิกยัดลงไปตรงกลางเลย
เก่าขายไม่ได้
เนี่ยค่ะ ยัดไปพยายามยัดให้แน่นๆนะคะอีกมุมอย่าให้หลุดนะ แล้วแต่ใส่ค่ะ แล้วแต่ใส่
ใส่เยอะไปเปล่า
มันจะมีตุ้มเล็กตุ้มใหญ่
ใส่เยอะใส่เยอะ อันนี้พี่จะใส่เยอะ
ขนาดมัดเหมือนเราเลยเราถนัดมัดอย่างนี้
3 4 5 6 7 8 9
มาปูทีหลัง
ขนาดนั้นไม่นะ มันแล้วแต่ความยืดของหนังยางด้วยอ่ะ
บอกแล้ว
อ๋อไม่ต้องตัดเลยอ่ะ
ด้วยทางของเราด้วย
ไม่ต้องตัดเลย
นี่คือแหนมตุ้มนะคะ
สวยงามสวยงามอ่ะ
ต่อไปเป็นแหนมข้าวต้มมัดนะคะ
แหนมข้าวต้มมัด
ยังไม่สวยอ่ะ
ไปแต่งหน้าเพิ่ม ไม่สวยแต่งหน้า
ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องสำอางแล้วอ่ะ
พี่ใหม่จัดการ
ข้าวต้มมัดนะคะ
แหนมข้าวต้มมัด
แต่ว่าวิธีการจะต่างกัน
อะไรก็ได้
พยายามไล่เข้ามุมให้มากที่สุด
มีสองมุม
แทนหนังหนู
แล้วก็ใช้มือซ้ายประคอง
หนังหนู
นะคะมือขวากดลงไป นะคะ
อ๋อ เหมือนแหนมไอ้นั่นแหละเนาะ
หนึ่งหรือสอง
เหมือนแหนมหมูอ่ะ
ต้มมัด
ค่ะ
อ๋อมีแบบวางระเบิด
แล้วก็ มือวางตรงกลางนะคะ หนึ่ง สองสามสี่
อ๋อแหนม
นะคะถอยหลังเกียร์ถอยได้เกียร์ถอยห้า
อ๋อรอบสุดท้าย
ฮะ
ก็เกียร์สี่แล้ว
ไอ้นี่ก่อนค่ะ
มีเกียร์ถอยด้วย
หนึ่งสองสามสี่เกียร์ถอย
เหยียบข้าง
เกียร์ห้าสุดท้าย
นี่นะคะ อันนี้คือเวลาทำ packaging เวลาขายตั้งไว้ใส่ถุงจีบ4อัน50 บาท แล้วก็มีแบรนด์ สำคัญที่สุดเวลาวางขายต้องมีวันผลิตวันหมดอายุ และส่วนประกอบกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ1 เดือนใส่ตู้เย็นไว้1 เดือน3 วันเป็นนะคะอุณหภูมิปกติ แต่ถ้าเรายังไม่ขายหรือว่าทำไว้แล้วก็อย่าอัดตู้เย็นไว้เลย พอไปขายแล้วค่อยออกมาแพ็คอัดไปใส่ถุงแพ็คละร้อยละร้อยใส่ตู้เย็นไว้เลย
3 วันเป็น
3 วันเป็น
ให้เปรี้ยวกำลังดีต้องสัก
อายุ
3 วัน 3 วันเนี่ย
3 วันก็เปรี้ยวแล้วเหรอ
เปรี้ยวค่ะ
เป็นน้ำ
ดูเห็ดใกล้ๆหมุนด้วยหมุนเห็ดด้วยค่ะ
ปิ้นเลย
หมุนแหนมหมุนแหนมไม่หมุนเห็ด
แหนมปริมาณ
สวยงาม
เรียบร้อย
เดี๋ยวดูโซอันนี้หน่อย
สร้างปัญหา
อ้าวใครทำก็ไม่ยอมนะ
หมดแล้ว
ดูเห็ดเถอะ
โอเคพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนส่งเห็ดมาดูหน่อย
รู้สึกอันนี้จะผิดข้าง
อย่าหมูอย่าเม็ดอย่าแก้ว เก็บอย่าเก็บ
เอารัดรัดเนี่ยให้รัดอย่างเดียว
เดี๋ยวถ่ายเลยดีกว่า
รัดอย่างเดียวด้วย
ถ่ายเลย
ล็อกไว้ก่อนนะครับขั้นตอนแรกล็อกนิ้วกลางไว้
อย่าให้มุม
หมุนนี้หมุนนี้หมุนนี้หมุนจนรู้สึกว่ามันแน่น
เริ่มได้แล้วเริ่ม
พอเรารู้สึกว่ามันแน่นปุ๊บนะเราตวัดช้อนขึ้นมาด้านนี้
ปากครับอย่าลืมเก็บปาก
เก็บปากเลยดิ
มันแน่นไปอย่างนี้เราถอย
เก็บปากเลยดิเก็บปาก
เก็บตอนนี้เลยเหรอ
เก็บไปเลย
มันอยู่ในนิ้ว
ก็ม้วนเข้าไป
ผูกกันก็ผูกเอานิ้ว
อย่างนี้เหรอเอาซ้อนเนี่ย
เอานิ้วตรงนี้ขึ้นมาไงเอาไอ้ตรงยาง
อย่างนี้
ครับ
นั่นแหละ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 
อ๋อ
แล้วก็เอามันมาพับ ตรงหัวพับปากเก็บปาก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
รวบๆไปแล้วก็พับลงไป ทำไปนี่ปึ๊บ
โอเค อย่างนี้นี่เอง
มันก็จะเป็นแหนม
ไหนโชว์
ดูไปดูมาเหมือนสตรอเบอรี่นะ
เจาะรู้อ่ะได้ป่ะ
ได้แล้วครับอันนี้
ถามครู
อันนี้ผ่านแน่นอนนะ ได้ไหมครับครู
เราเรียนหลักสูตรแบบมัด
เฮ้ยอันนี้ไม่มีพริกเหรอ
เอาเหอะได้ก็ได้นะ
ไม่ใส่พริก
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
มันมี
ประวันพี่พลเอาเรื่องพี่พล
ขายดีขายดี
ในเพื่อนก็จะพูดไม่ทันพี่เจมอ่ะ กูรออยู่
มีอะไรสงสัยไหม มีอะไรสงสัย
เห็ดแหนมเห็ดนะคะถ้าเราใส่เป็นกล่อง ที่บรรจุแบบสุญญากาศอ่ะเราอัดแน่นๆมันจะได้ไหมคะ
เราจะทำเป็นแหนมตุ้มแล้วก็ใส่กล่อง มีวันเดือนปีผลิตแล้วก็มีชื่อมีเบอร์โทรให้เขาด่าได้ถูกต้อง
บอกบ้านเลขที่ด้วยมาเพียงหน้าบ้าน
ก็ชมไม่ได้อะครูให้เขาชมไม่ถูกต้อง
ได้หมด